สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาปะกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ AcAirCHANNEL นะครับ โดยคณะทำงานด้านวิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสำหรับรายการของหมู่เฮานะครับ ก็จะเป็นรายการที่นำเสนอรายงานสถานการณ์หมอกควัน ว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เต้าใดพ่องที่ไหนมันเกิดเหตุการณ์จะอี้เกิดขึ้นพ่องนะครับ แล้วก็แทรกความรู้นะครับเพื่อประชาชนได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับหมอกควันนะครับ รวมไปถึงประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเครือข่ายของหมู่เฮานะครับ ว่าเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ยจะมีกิจกรรมอะไรอย่างพ่องนะครับ ตอนนี้นะครับค่าฝุ่นก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ก็มีคนมาไทยมาถามนะครับว่า เอ๊ะเราจะไปพอค่าฝุ่นได้ที่ไหน แอปพลิเคชันไหนดีที่สุดนะครับ ถ้าไผ่อยากรู้นะครับว่าไปดูที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพอนะครับ เอาไปพอกันเลยครับ ครับสำหรับเกตความรู้นะครับในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ดูค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเรามาฮู้ก่อนนะครับว่า เอ คิว ไอ กับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า บ่ใช่ค่าเดียวกันนะครับบ่ใช่ค่าเดียวกันนะครับ เอ คิว ไอ ก็คือ Air Quality Index นะครับ หรือดัชนีคุณภาพอากาศนะครับ ดัชนีคุณภาพอากาศจะมามีหน่วย อ่าแต่จะบอกเป็น ซี ซี ไปนะครับ แต่ ซี ซี นั่นก็จะบอกถึงคุณภาพอากาศในลักษณะแตกต่างกันนะครับ เอ คิว ไอ นะครับคำนวณมาจากอย่างนะครับ เอ คิว ไอ คำนวณมาจากมลพิษอากาศนะครับ ทั้งหมด หก ตัวนะครับ หก ตัวนี้มีอย่างพ่องนะครับ อันดับแรกก็คือ พี เอ็ม ก็คือฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สิบ นะครับ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ และอันสุดท้ายก็คือโอโซนนะครับ โอโซนเป็นมลพิษทางอากาศนะครับ ทั้งหมด หก ตัวคำนวณแยกกันนะครับไม่ใช่เอามารวมกันนะครับ คำนวณแยกกัน อันไหนสูงสุดนับอันนั้นเป็นค่า เอ คิว ไอ นะครับ ส่วนมากแล้วค่า เอ คิว ไอ นะครับ ที่คำนวณสูงสุดในภาคเหนือก็จะมี พี เอ็ม สองจุดห้า นี้แน่นอนเด่นแน่นอนคำนวณเมื่อไรก็สูงสรวดเลย ก็จะเป็นตัวแทนของค่า เอ คิว ไอ เลยนะครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่า พี เอ็ม สิบ หรือว่าค่าโอโซนนะครับ สามตัวนี้จะเป็นเด่นที่สุดในภาคเหนือเฮานะครับ อ่าเฮามาอู้ถึง พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นค่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตรนะครับอันนี้จะมีหน่วยเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับการที่จะเอามาคำนวณเป็นค่า เอ คิว ไอ ได้ต้องเป็นค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะครับถึงจะคำนวณเป็นค่า เอ คิว ไอ ได้อ่าอันนี้เรารู้จักหมดละว่า เอ คิว ไอ เป็นอย่างไร พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอย่างไรนะครับส่วนประเทศไทยค่า เอ คิว ไอ เนี่ยเรามีทั้งหมด ห้า สี ห้า ลำดับนะครับเราจะมีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะครับมี ห้า สีนะครับสีฟ้าถ้าคำนวณมาเมื่อใดแล้วได้สีฟ้าก็คือคุณภาพอากาศดีนะครับส่วนสีเขียวก็คือคุณภาพอากาศปานกลางนะครับส่วนสีเหลืองก็คือคุณภาพอากาศที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอ่าส่วนสีส้มนะครับก็มีผลต่อสุขภาพมากนะครับสุดท้ายสีแดงก็คืออันตรายนั่นเองนะครับ ก็ถ้าคำนวณค่า เอ คิว ไอ มาแล้วนะครับในช่วงนี้ก็มีการเผาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเริ่มมีสีเหลืองมาละก็อาจจะต้องเตือนชาวบ้านนะครับแล้วเราจะเตือนได้อย่างไรเราต้องไปดูในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแอปพลิเคชันต่างๆก็มีหลายแอปพลิเคชันมากนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำอันที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่น แอร์ โฟร์ Thai นะครับ แอร์ โฟร์ Thai นี่ก็เป็นของกรมควบคุมมลพิษนะครับอันนี้คำนวณแล้วก็วัดค่าต่างๆนะครับจากเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐานสากลนะครับส่วนมากก็ได้รับรองจาก ยู เอส อี พี เอ นะครับก็เป็นเครื่องใหญ่เป็น station ใหญ่ๆเลยครับอย่างเชียงใหม่นี่ก็จะมีที่ศาลากลางยุพราชดอยสุเทพแม่แจ่มแล้วก็ปีนี้มีแถมที่เชียงดาวตัวเองนะครับของ แอร์ โฟร์ Thai นะครับก็ไปดูได้เลยนะครับ หน่วยงานหนึ่งนะครับก็จะเป็นของ ซี ซี ดี ซี นะครับอันนี้เป็นของมหาลัยเชียงใหม่นะครับของรับผิดชอบโดยอาจารย์เศรษฐ์นะครับก็ได้ งบสนับสนุนมาจากวชแล้วก็มหาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับเพื่อติดตั้ง Dashboy นะครับอันนี้มีทั่วประเทศนะครับมีเครือข่ายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นเครื่องวัด ขนาดเล็กนะครับแล้วก็สามารถ สื่อสารให้เจ้าบ้านได้หูแล้วก็ได้เตรียมตัวทางด้านสุขภาพด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถดูค่าได้นะครับใน ซี ซี ดี ซี ซี เอ็ม ยู นะครับแล้วของเฮาตัวนะครับของเฮาสามารถดูในในแอปพลิเคชันนะครับ ซี เอ็ม ยู Mobile นะครับบุคลากรของมหาลัยเชียงใหม่นักศึกษามหาลัยเชียงใหม่สามารถเปิดเข้าไปดูใน ซี เอ็ม ยู Mobile ได้เฮาก็ติดเครื่อง Dashboard ในตึกต่างๆนะครับในอาคารต่างๆในมหาลัยเชียงใหม่นะครับหรือ แฮมแอปพลิเคชันหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากแบ่งเป็นลำดับเลยนะครับก็คือแอปพลิเคชัน Air Visual นะครับ Air Visual นี่ก็ได้ เป็นเครื่องมือมาจากของอเมริกานะครับแต่ว่าการแสดงผลเนี่ยมันก็จะมีทั้งเครื่องมือตรวจวัดขนาดเล็ก station จากกรมควบคุมมลพิษ หรือได้จาก ดาวเทียมนะครับ ก็คือพอคือกอยกันนะครับว่าเอ๊ะได้มาจากไหน แต่ว่าการคำนวณค่า เอ คิว ไอ เนี่ยมาตรฐานเนี่ยเขาจะใช้ของ ยู เอส อี พี เอ นะครับบ่เหมือนของประเทศไทยที่มี ห้า สีนะครับ ของ ยู เอส อี พี เอ จะมี หก สีนะครับ หรือเราสามารถไปดูได้ในเช็คฝุ่นเนาะมันจะมีอันเช็คฝุ่นนะครับ อันนี้ของเป็นของจิสดาจิสดาเนี่ยก็เอามาจากการใช้ค่าดาวเทียมนะครับ ค่า เอ โอ ดี ต่างๆนะครับ ในการที่จะแปลงผลมาเป็นค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถดาวน์โหลดมาได้บอกว่าจะเป็นทั้ง Air โฟร์ Thai บอกว่าจะเป็นทั้ง Air Visual หรือเช็คฝุ่นหรือ Air ซี เอ็ม ไอ อะไรอย่างก็ตามนะครับ ซี ซี ดี ซี หรือว่า ซี เอ็ม ยู Mobile นะครับ เราสามารถเช็คค่าฝุ่นได้นะครับ มีเครื่องที่ไหนตั้งที่ไหนก็สามารถเช็คเครื่องได้ที่หั่นนะครับ หรือถ้าใครสนใจนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เรามีกิจกรรมที่สำคัญนะครับ ก็คือชาวเหนือปลดแอกค่าอากาศไทยนะครับ ก็วันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ จัดโดยสภาลมหายใจภาคเหนือแล้วก็พันธมิตรเครือข่ายต่างๆนะครับ ก็จะมานำเสนอปัญหาเรื่องค่ามาตรฐานเนี่ยที่เราใช้ เอ คิว ไอ เนี่ยใน ประเทศไทยเรานะครับ ว่าเอ๊ะมันเหมาะสมแล้วหรือยังครับ เราจะเปิดวงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็จะนำโดยนะครับพี่โตนะครับ คุณบรรณรสบัวคลี่นะครับ ครับผมถ้าใครสนใจกิจกรรมนี้นะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าในระบบ Zoom ได้เลยนะครับวันพุธนะครับ หรือใครสแกนมาได้นะครับ นี่เลยครับ Meeting ไอ ดี นะครับ สอง เก้า แปด เก้า สาม ห้า เก้า หก เก้า แปด นะครับ ใช้ password คือ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจวันพรุ่งนี้มาปะกันนะครับผมครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับปัญหาหมอกควันนะครับ ในภาคเหนือนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่เพจหมู่เฮาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษเลยนะครับ ใครที่อยากได้หน้ากากเก๋ๆอันนี้นะครับบัจเจเก๋ไปได้นะครับ อันนี้สามารถป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้หายใจได้คล่องได้สะดวกขนาดเลยครับ แล้วก็สามารถใส่ได้ตึงหนาอ่อน แล้วก็ได้ตึงคนใหญ่ตัวเองนะครับ กิจกรรมของหมูเฮานะครับ เพียงแค่นะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับคำว่า AcAirCHANNEL นะครับเราจะแจกทั้งหมด สิบ คนนะครับ สิบ คนนี้จะได้คนละ สอง ชิ้นนะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเรามาปะกันใหม่เตื้อหน้านะครับ สวัสดีครับ